สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์คิด ดังๆในภาษาไทย Daily Vlog โอเควันนี้จะ คิดถึงเรื่องอะไรไม่รู้ <laughs> ยังไม่เริ่มอ่านหนังสือ เล่ม ใหม่นะครับ ต้องรอก่อนแล้วก็จะเริ่มอ่าน เล่มใหม่เร็วๆนี้อาจจะอาทิตย์หน้า นะครับ แล้วก็ อืม จะยัง ฝึกอ่านทุกวันเป็น ภาษาไทยนะครับผม พยายาม พยายาม ฝึกอ่านภาษาไทย 20 นาทีอย่างน้อยทุกวัน แล้วก็ช่วงนี้ ส่วนใหญ่ผมจะฝึกอ่าน transcript ของวิดีโอของช่อง เรียกว่า Point of View ใน YouTube เป็นช่อง สำหรับคนไทย อะไรนะเจ้าของผู้หญิง ชื่อวิว มีวิดีโอ ที่จะสรุปเรื่องเอ่อ ประวัติศาสตร์นะครับส่วนใหญ่เป็น ส่วนใหญ่เป็นเรื่องประวัติศาสตร์ทั้งหมดเช่น สงครามโลก หนึ่งสองสงครามโลก เวียดนาม เป็นต้นนะครับแล้วก็จะสรุป ถ้ามีข่าวใหม่ เช่นสงคราม ยูเครนกับรัสเซีย วิวจะเปิดวิดีโอ ที่จะสรุปประวัติศาสตร์ ในอดีตที่ส่งผลกระทบให้ ข่าวช่วงนี้จนปัจจุบันนะครับ ก็ ช่วย ผู้ ดู รู้แล้วก็เข้าใจ อะไรเกิด ขึ้น ในอดีตที่เอ่อ มา อะไรนะมาเกิดสถานการณ์ช่วงนี้ แล้วก็ผมชอบฝึกอ่าน transcript แล้วก็ดูวิดีโอนะครับก็จะฝึกอ่านแล้วก็ฝึกดูฝึกอ่านฝึกดู ช่วยผมเลือกคำศัพท์ใหม่ในการอ่านก่อนแล้วก็ การฟังด้วย การอ่านฟังอ่านฟังแล้วก็ในที่สุดถ้า เจอหลายๆครั้ง แล้วก็รู้ อืมบางครั้งจะเจอหลายๆครั้งแล้วก็ เดา ความหมายได้เพราะว่าจะเอาความหมายจากสถานการณ์แล้วก็บางครั้งจะไม่ค่อยรู้ความหมายก็ต้อง แปลแปลใน Google Translate หรือหาความหมาย ที่อื่นนะครับแล้วก็หลังจากรู้ความหมายแล้วก็ เคยเจอหลายครั้ง อาจจะมีโอกาสที่ใช้คำนั้นในการพูด ตอนพูดมาลูก ต่อไป โอเค น่าจะ พอแล้วสำหรับวันนี้เพราะว่าอยากยังทำวิดีโอสั้นๆนะครับ ขอบคุณที่มาดูวิดีโอของผมวันนี้ ถ้าสนใจ ตามซีรีส์นี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ แล้วก็ผมจะเจอกับคุณใน คลิปหน้าพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณครับ